วางศิลาฤกษ์ศาลาปริยัติธรรม นายอำพัน มากอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานวางศิลาฤกษ์ศาลาปริยัติธรรม ปะเขตวิสุงคามสีมา วัดควนหนองบัว หมู่หนึ่ง ตำบลครน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.